หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงไม่เลิก เมื่อเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบเอาชนะทางเรือดำน้ำสีเหลือง บีญาร์เรอัล สองประตูต่อศูนย์ จากการทำเข้าประตูตัวเองของแพร์วิส เอสตูปิญาน และการยิงปิดกล่องของซาดิโอมาเน่ในช่วงเวลาเพียง สอง นาที ตุนความได้เปรียบมหาศาลก่อนกลับไปลงเล่นเกมนัดที่ สอง ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบตัดเชือกในสัปดาห์หน้าวันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ยอร์เกน คล็อปป์ยังคงวางหมากในระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม โดยผู้รักษาประตูเป็นอาริสันเบเกอร์ นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาได้ตามปกติ แนวรับประกอบไปด้วยอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง จับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดค์ขนาบข้างด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในตำแหน่งแบ็คขวา และแอนดรูโรเบอร์สันประจำการเป็นแบ็คซ้าย แผงมิดฟิลด์เรียกได้ว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสนามกันมาเลย เมื่อมีทางฟาบินโยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์ขณะที่กัปตันทีมอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ทำเกมร่วมกับติอาโกอัลคันทาราอยู่ที่กลางสนาม สามประสานแดนหน้าก็เลือกใช้ชุดที่โหดที่สุดในตอนนี้ โดยมีหลุยส์ดีอาร์สและโมฮัมเหม็ดซาลาลงปั่นป่วนบริเวณริมเส้น และดันเอาซาดิโอมาเน่เข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง เกมในครึ่งเวลาแรกภาพรวมเป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่า แต่ยังส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายของบีญาร์เรอัลไม่สำเร็จทำให้จบ สี่สิบห้า นาทีแรก ทั้งสองทีมยังคงเสมอกันแบบไร้สกอร์อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทว่ามากลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังได้เพียงแค่ แปด นาที ก็กลายเป็นเจ้าบ้านที่มีโชคเล็กๆ ออกนำไปก่อน จากจังหวะที่ดีอาร์สขึ้นโหม่งหน้ากรอบเขตโทษผู้รักษาประตูของบีญาร์เรอัลป้องกันเอาไว้ได้ แต่ในจังหวะที่ต่อเนื่องกัน เฮนเดอร์สันก็ได้เปิดบอลที่บริเวณริมเส้นด้านขวา แต่บอลไปติดบล็อกของทางเอสตูปิยาน เปลี่ยนทางลอยข้ามมือของเกโลมิโนลูยี่เข้าประตูไปกลายเป็นลูกปลดล็อกให้กับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นอีกเพียงสองนาทีก็เหมือนทำนบที่แตกลงเสียแล้ว เมื่อเจ้าบ้านมาทำประตูที่สองต่อเนื่อง คราวนี้เป็นทางฟาร่าที่แทงบอลทะลุช่องมาให้กับมาเน่ หลุดเข้าไปวางเท้ายิงด้วยขวาในกรอบเขตโทษ บอลพุ่งเข้าไปซุกก้นตาข่ายอย่างเด็ดขาดที่สุด ทีมงาน วี เอ อาร์ พยายามจะเช็คจังหวะนี้อีกครั้งและยืนยันว่าไม่ใช่ลูกล้ำหน้าทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ก่อนที่ช่วงที่เหลือของเกมทั้งสองทีมจะทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมเป็นทีมของเยอร์เก้นคล็อปที่คว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์นี้ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้มีอะไรกันบ้าง หนึ่ง การเล่นกันอย่างอดทน อันที่จริงแล้วเราต้องให้เครดิตกับทางอูไนเอมิลี่นายใหญ่ของทางบีญาร์เรอัลด้วยกับการวางหมากมารับมือกับแผนการเล่นของลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยม นั่นเหมือนกับที่ทางเยอร์เก้นคล็อปได้ออกมาให้เครดิตกับเขาก่อนเกมเลยว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดกุนซือของวงการฟุตบอลณปัจจุบันและมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยที่เขาสามารถพาทีมทะลุมาถึงรอบตัดเชือกได้แบบนี้ นั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะเจาะแนวรับของทีมเยือนเข้าไปทำประตูออกนำก่อนในครึ่งเวลาแรกได้แต่ลูกทีมของคล็อปก็ยังเล่นด้วยความอดทนและไม่ตื่นตระหนกกับสถานการณ์จนกดดันตัวเองมากเกินไป ท้ายที่สุดพวกเขาก็มาได้โชคเล็กน้อยจนทำประตูขึ้นนำให้กับทีมได้สำเร็จจากจังหวะที่ทางเฮนเดอร์สันเปิดบอลไปฉลับทางเอสตูปิยานกลายเป็นหนีมือทางรูยี่เข้าประตูไปซึ่งก็ช่วยพวกเขาปลดล็อกประตูที่ต้องการได้สำเร็จ จากนั้นก็เป็นทางมาเน่คนดีคนเดิมที่มายิงประตูเพิ่มในช่วงสองนาทีต่อมาซึ่งในจังหวะนี้ก็ต้องให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางซาร่ากับการจ่ายบอลที่เฉียบคมเสียเหลือเกินด้วย เราจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้สามารถเทียบเคียงกับการแข่งขันนัดที่แล้วในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลก็เพิ่งเอาชนะทางเอเวอร์ตันมาได้ด้วยสกอร์เดียวกัน ในเกมนัดนั้นพวกเขาเองก็เล่นด้วยความอดทนไม่ตื่นตระหนกและยังคงรักษาสไตล์การเล่นของตัวเองจนมาพังประตูขึ้นนำได้สำเร็จในช่วงราวหนึ่งชั่วโมงของเกม นั่นแทบจะเรียกได้ว่าสำหรับบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายที่นั่งชมเกมกันอยู่นั้นก็มีความมั่นใจอยู่ตลอดว่าท้ายที่สุดแล้วทีมจะสามารถทำประตูได้และพวกเขาก็ไม่เคยทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง สอง ตำแหน่งใหม่ของมาเน่โคตรเหมาะ ปกติแล้วตำแหน่งหลักของซาดิโอมาเน่ที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดก็คือปีกซ้ายหรือกองหน้าทางฝั่งซ้ายซึ่งทำให้เจ้าตัวสามารถใช้ความเร็วอันเป็นจุดเด่นของเขาปั่นป่วนคู่แข่งบริเวณริมเส้นได้ ทว่าเราก็ต้องยอมรับกันเลยว่านับตั้งแต่การย้ายเข้ามาของหลุยส์ ดิอาซแนวรุกตัวใหม่ป้ายแดงจากทาง เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมามันก็ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกับการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งในแดนหน้าของลิเวอร์พูลที่ดูเดือดเลือดพล่านขึ้นมามากขึ้นเป็นกองและส่งผลกระทบโดยตรงต่อตำแหน่งของมาเน่ด้วย ทว่าเพื่อนๆก็คงทราบกันอยู่แล้วว่ามาเน่เป็นนักเตะที่ทางเยอร์เก้นคล็อปชื่นชอบเป็นการพิเศษและเขาก็ติดตามดูนักเตะรายนี้มาตั้งแต่สมัยที่ยังคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ในประเทศเยอรมันแล้ว นั่นทำให้คล็อปตัดสินใจเปลี่ยนตำแหน่งของมาเน่จากตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายให้ขยับเข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางอย่างที่เราได้เห็นกันในช่วงหลายเกมหลังเพื่อเปิดทางให้กับทางดีอาร์สไปลงเล่นทางกราบซ้ายแทน นั่นได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่างยิ่งยวดของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันและได้ปลดล็อกอีกหนึ่งตำแหน่งที่ลงตัวอย่างยิ่งสำหรับมาเน่ในบทบาท False Nine ไม่ว่าจะเป็นในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาทำไปสองประตูหรือในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เจ้าตัวก็มีชื่อขึ้น scoreboard อีกครั้งยังไม่นับรวมการทำเกมให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย ตลอดจนมาถึงในเกมนัดนี้ที่มาเน่ก็แสดงให้เห็นในความเฉียบขาดของเขากับบทบาทการเข้ามาเป็นตัวจบสกอร์ให้กับทีมมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ต้องยกเครดิตแบบเต็มๆให้กับทางเยอร์เกนคล็อป สาม ดีอาร์สที่รัก เมื่อซาดิโอมาเน่ถูกขยับเข้ามาเล่นตรงกลางมันก็ทำให้ทางหลุยส์ดีอาร์สได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในเกมที่มีความสำคัญเราก็จะเห็นได้เลยว่าคล็อปมักจะเลือกไว้วางใจให้เขาลงสนามเป็นตัวจริง การที่ทางดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียเองก็ไม่เคยทำผลงานให้ผิดหวังเมื่อความเร็วที่หาตัวจับได้ยากของเขาพร้อมด้วยเทคนิคการเล่นที่แพรวๆตามสไตล์ของนักเตะอเมริกาใต้ได้กลายมาเป็นอีกอาวุธเด็ดของลิเวอร์พูล เขาอาจจะไม่ใช่ปีกที่เน้นการสร้างสรรค์เกมตามสไตล์แบบ playmaker แต่ดีอาร์สจะเป็นปีกจอมทำลายล้างที่เหมือนกับเป็นฝันร้ายของแนวรับของฝั่งตรงข้ามเสียมากกว่า ทั้งนี้มันจะมีการนำเขาไปเปรียบเทียบกับทางราฮีมสเตอร์ริงของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ทั้งแข็งแกร่งกว่ามีเทคนิคที่ดีกว่าและความคิดสร้างสรรค์ที่มากกว่า ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นดีอาร์สก็เกือบจะมีชื่อขึ้น scoreboard กับเขาเหมือนกันหลังหลอกจะส่งให้ฟาบินโญเพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้กับตัวเองก่อนจะยิงหลุดกรอบออกไปเพียงนิดเดียว อย่างไรก็ตามจากสไตล์การเล่นของเจ้าตัวที่ทั้งวูบวาบและเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้กลายมาเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลได้ในเวลาอันรวดเร็ว สี่ เหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่านี่เป็นเกมนัดที่สองติดต่อกันเข้าให้แล้วที่ลิเวอร์พูลต้องมาเล่นเจอกับทีมที่เน้นเกมรับลึกหลังเคยผ่านสถานการณ์แบบเดียวกันนี้มาในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แผนการเล่นของบียาร์เรอัลอาจจะไม่ได้เหมือนกับทางเอเวอร์ตันเสียทีเดียวเมื่อเราได้เห็นความพยายามที่จะจ่ายบอลของพวกเขามากกว่าแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็ไม่ต่างกัน ทว่าส่วนหนึ่งที่ต้องชื่นชมแผนการเล่นของเยอร์เกนคล็อปก็คือการขึ้นไป pressing หนักบีบให้ทางบียาร์เรอัลต้องรีบคายบอลออกมาจนพวกเขาไม่สามารถจะตั้งเกมขึ้นมาได้ตามแผนการเล่นที่ตัวเองถนัด นั่นทำให้ท้ายที่สุดลิเวอร์พูลจบเกมด้วยการครองบอลมากถึง เจ็ดสิ สามเปอร์เซ็นต์ ในเกมที่แทบจะเรียกได้ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นหน้าของอาริสันเบเกอร์เลยตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีด้วยซ้ำหากเจาะลึกลงไปในรายละเอียดเชิงสถิติจะพบว่ากว่าที่อาริสันจะได้บอลเป็นครั้งแรกของเกมต้องรอถึงช่วงเกือบ ยี่สิบ นาทีเข้าให้แล้ว และตลอดทั้งเกมเขาก็ได้สัมผัสบอลไปเพียงแค่ สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าเกมส่วนใหญ่นั้นเป็นทางลิเวอร์พูลที่เดินหน้าบุกแทบจะตลอด ห้า จ่อเข้าชิงเป็นรายการที่สาม เยอร์เก้นคล็อปไม่ใช่กุนซือที่จะประมาทกับผลการแข่งขัน แม้ว่าทีมจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ โดยคว้าชัยชนะกลับออกไปได้จากเกมในนัดนี้ สองประตูต่อศูนย์ ก่อนจะกลับไปลงสนามฟาดแข้งกันต่อในเกมเลกที่สองในสัปดาห์หน้า แน่นอนว่านี่เพิ่งจะผ่านมาเพียงแค่ครึ่งทางของเกมรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น แต่เราก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าขาข้างหนึ่งของลิเวอร์พูลได้ก้าวเข้าไปรออยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้ว ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ทำสำเร็จมาแล้วกับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศทั้งสองรายการ ไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพที่พบกับเชลซีในรอบชิงชนะเลิศ และคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จหลังเอาชนะในการดวลลูกจุดโทษ จากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่ผ่านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมรอบตัดเชือกก่อนจะเข้าไปพบกับคู่ปรับเก่าอย่างทางสิงห์บลูในเดือนหน้า หากท้ายที่สุดพวกเขาทำได้สำเร็จตามเป้าหมายในการผ่านบีญาร์เรอัลทะลุเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีก มันก็จะเป็นการเข้าชิงรายการที่สามของพวกเขาในปีนี้ และทำให้เส้นทางการสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นทีมแรกของเกาะอังกฤษที่คว้าสี่แชมป์ได้ยังคงมีลุ้นต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ